คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากข่าวโควิด-19 นะคะ ตอนที่ 2 ค่ะ ลิงก์ไปที่ข่าวการป้องกันไวรัสโคโรนาอยู่ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะคะ เป็นข่าวจากเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกค่ะ
At least.
อย่างน้อยที่สุด
Avoid.
หลีกเลี่ยง
Between.
ระหว่าง
Coughing.
กำลังไอ
Cover.
ปิด
Distance.
ระยะห่าง
Following.
ที่ตามมา
Infection.
การติดเชื้อ
Lung.
ปอด
Maintain.
ธำรงไว้ รักษาไว้
Physical.
ทางร่างกาย
Prevention.
การป้องกัน
Refrain.
งดเว้น เลิก
Regularly.
เป็นประจำ
Slow.
ช้าลง
Smoking.
การสูบบุหรี่
Sneezing.
กำลังจาม
Stay home.
อยู่บ้าน
Touching.
การสัมผัสแตะต้อง
Transmission.
การแพร่เชื้อ
Travel.
การเดินทาง การท่องเที่ยว
Unnecessary.
ไม่จำเป็น
Unwell.
ป่วย
Wash.
ล้าง
Weaken.
ทำให้อ่อนแอ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแปลคำศัพท์ภาษาอังกฤษ จากข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนกันต่อไปอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ